สวัสดีครับ ญาติพี่น้องและก็เพื่อนกัลยาณมิตรทั้งหลายวันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สถานที่วัดอาจารย์วีนัทจารุวรรณโนวัดป่าสามัคคีอุปถัมภ์บ้านห้อม สิ่งที่อยู่ด้านหลังของตัวผมเองนี่ก็เป็นข้าวสารอาหารแห้งและก็เสื้อผ้าปลากระป๋องมาม่ายารักษาโรคและก็เทียนไขที่ทางคณะครูบาอาจารย์และก็ทางวัดได้ร่วมบริจาคมาอย่างที่ได้นำเรียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วและก็จะเป็นของที่กัลยาณมิตรได้ร่วมบริจาคมาเพื่อจะเดินทางไปที่สปป.ลาวแขวงคำม่วนจุดหมายปลายทางอีกสองกิโลอีกสองร้อยกว่ากิโลที่จะเดินทางไปในตรงนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวแขวงคำม่วนและก็ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ได้ช่วยเหลือกันในครั้งนี้นะครับพูดแล้วก็กำลังจะเดินทางไปเลยครับ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป
อันนี้เป็นการขนเสื้อผ้าที่แปะจะไปช่วยพี่น้องแขวงคำม่วนที่ถูกน้ำท่วมนั่นแหละที่ จุดรับบริจาคนะคนละไม้คนละมือ เป็นการทางลัดทางลัด มาช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันพี่น้องแขวงคำม่วนที่จะเดินทางเสื้อผ้าไปในวันนี้ สบายดีสบายดี สวัสดีครับนี่คือจุดที่พักรถ ที่จะไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่นี่คือแขวงคำม่วนสปป.ลาว วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่คือประเพณีปฏิบัติที่เราจะเดินทางไปที่แขวงคำม่วนนั้น เราก็จะต้องได้ มาพักรถ มาตรวจเช็คดูว่า เจ้าแขวงท่านจะให้เดินทางยังไงและก็เป็นการมอบเกียรติบัตรให้กับผู้ที่ร่วมทำสาธารณกุศล ในครั้งนี้นี่คือประเพณีปฏิบัติของพี่น้องชาวลาวนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างกับพี่น้องชาวไทยนั้นนะฮะถ้าพี่น้องชาวไทยก็เดินทางไปเลยแต่พี่น้องชาวลาวนั้นเป็นจุดพักรถและก็ที่จะเป็นจุดรวมพลที่จะไปช่วยผู้ประสบอุทกภัยก็มีหลายๆอย่างประมาณนี้ดูดูฮะ ประมาณนาที เอาเลย สวัสดีครับนี่คือบ้านคูนคำหรือคูนมณี แขวงคำม่วนของสปปลาว ตัวอาจารย์สุขเองได้เดินทางมาในวันนี้ก็คือจุดหมายก็คืออยู่ที่นี่ บ้านคูนมณี หรือเมืองคูนคำ แขวงคำม่วนสปปลาวนี่คือบรรยากาศ บรรยากาศที่พี่น้องชาวลาวและก็ชาวไทย ส่วนมากก็เป็นชาวไทยนั่นแหละที่พี่น้องทาง ฝั่งไทยได้บริจาคผ่านอาจารย์สุข มาสอง เป็นระยะสามวันทีนี้ได้นำมาถึงจุดหมายในส่วนหนึ่งได้ได้นำมาจุดหมายในส่วนหนึ่งแล้วขอให้พี่น้องชาวไทยที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้จงสบายใจจงอันนี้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 นี่มาอันนี้เป็นแม่จันที่ เป็นที่เอ่อที่เก็บที่ เออที่เก็บของที่เก็บของแล้วก็เออเพิ่นเป็นรองประธานได้เออให้อาจารย์สุขเป็นประธานซะเด้อท่านี่เด้อให้เป็นประธานซะและส่วนแม่จันให้เป็นรองประธานเออได้นำข้าวสารอาหารแห้งและก็เสื้อผ้ายารักษาโรคทุกอย่างที่จะมาบรรเทาให้กับพี่น้อง บ้านคูนมณี แขวงคำม่วน สปปลาวนี่เป็นบางส่วนบางส่วนที่ได้นำมาที่นำมาให้แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งที่พี่น้องได้ร่วมบริจาคกับนายอาจารย์สุข ไม่ไม่ถึงครึ่งนะแต่แล้วแต่ทางคุณแม่จันเนาะเพิ่น จะเอาไปที่ไหนแล้วแต่เพิ่นเห็นสมควรในตรงนั้นอันนี้คือภาพบรรยากาศสดสดณเวลาบ่ายสองโมงกว่า บ่ายสองโมงกว่าในขณะนี้อันนี้เป็นพลขับของอาจารย์สุขได้คัดสรรมา เป็นเทียนไข อันนี้เทียนไขเนาะอันนี้เทียนไขอ่ะเออนั่นแหละได้รับบริจาคมาจากญาติธรรมอันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปบรรยากาศโดยทั่วไปอ่าก็นำมาเสนอเพื่อให้ความสบายใจกับพี่น้องผู้ได้ร่วมบริจาคอันนี้บรรยากาศส่วนภูเขาหรือว่าพื้นที่ในตรงนี้ น้ำไม่ท่วม นะอยู่บริเวณในจุดนี้นะฮะจุดนี้คือเป็นที่พักพาอาศัยแด่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นี่คือบรรยากาศบรรยากาศ
หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจ หากชีวิตคือการดิ้นรน คนหนึ่งคนต้องเดินก้าวไป ให้เรารู้เส้นทางแห่งใจ แล้วก็ไปให้ถึงที่นั่น
วันนี้ตัวผมเองในนามอาจารย์สุขได้นำข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรคพร้อมทั้งน้ำดื่มเสื้อผ้าอาภรณ์เทียนไขที่ได้รับบริจาคจากพี่น้องชาวไทยในส่วนของอาจารย์สุขส่วนพี่น้องชาวลาวนั้นก็ร่วมบริจาคร่วมด้วยช่วยกันในการถูกอุทกภัยน้ำท่วมในการบริจาคในครั้งนี้อยู่ที่บ้านคูนมณีคุ้มหนองหางคุ้มหนองหางแขวงคำม่วนที่สปปลาวอันนี้ก็คือด้านบนนั้นขอนมัสการท่านพระอาจารย์ตัวผมเองนั้นเป็นสะพานยานให้กับท่านพระอาจารย์วินัยจารุวรรณโนและก็เป็นท่านพระอาจารย์ที่อยู่แขวงคำม่วนนะแขวงคำม่วนที่มารับเป็นตัวแทนรับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคในการบริจาคในครั้งนี้ฉะนั้นวันนี้ก็ได้เดินทางมาให้เป็นน้ำใจและก็เป็นเสบียงบุญเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องแขวงคำม่วนสปปลาวก็มีหลากหลายในเรื่องวัสดุและก็ไทยทานในตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นหมอนก็ดีไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งยารักษาโรครอบน้ำดื่มและนอกเหนือจากนั้นยังให้แสงสว่างมีเทียนไขด้วยในนามอาจารย์สุขเดินทางมาในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทย
เพราะชีวิต คือการ
และก็พี่น้องชาวลาวขอบคุณทุกๆท่านที่มีร่วมด้วยช่วยกันในในการขับเคลื่อนในการเพื่อความเป็นอยู่ของพี่น้องสปปลาวเพื่อให้ชีวิตนั้นมีความเป็นอยู่ที่มีความสมบูรณ์ในเบื้องต้นขอขอบคุณทุกๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่เอ่ยนามก็ดีที่เป็นสะพานและก็เป็นเสบียงบุญเป็นสะพานบุญหนุนนำให้ชีวิตของพี่น้องบ้านคำบ้านคูนมณีคุ้มหนองหางแขวงคำม่วนเมืองลาวให้มีความอยู่ดีและมีความเสถียรภาพในความเป็นอยู่ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่าน สาธุ ขอบคุณขอบคุณ